ไปแล้วนะคะมาต่อย โรงเรียนเต่างอยนะคะก็จะมีกระเป๋าเนาะ ประจำโรงเรียนกระเป๋าของโรงเรียนเองนะคะ วันนี้มาต่อยต้องเอารถไฟฟ้าไว้ให้แม่นะคะ เดี๋ยวให้เจ้าก้อยไปส่งเนาะ ที่หน้าบ้านยายนู่นนะคะ ตรงที่รอรถนักเรียนเนาะ ไปแล้วก้อยนู่น ขับรถไฟฟ้าเข้าไปป่ายางรีบๆๆๆมีคุณยายท่านหนึ่งนะกรีดยางนะ ที่นี่ไม่น่ากลัวนะคะ เพราะว่ามีคนมากรีดยางนะที่สวนเนาะ นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูหม้อข้าวเราต่อกัน วันนี้เราก็นึ่งข้าวเหนียวนะคะ รอเด็ก รอไอเดียตื่นเนาะให้ไอเดียกินข้าวเราไปโรงเรียนส่วนมาต่อยก็ เช้าเช้ามาต่อยจะไม่ได้กินข้าวนะคะ แล้วก็วันนี้จะทอดหมูนะคะ ทอดหมูนี่ หมักไว้แล้วนะ กินข้าวก่อนเลยนะคะ แป๊บเดียวก็สุกนะคะ ก็ทำโน่นนี่นั่นนะล้างถ้วยล้างชามเนาะเมื่อกี้นะคะพอมาต่อยกับลุงนิไปแล้วนะไปหาเห็ดเนาะเดี๋ยวเราทำกับข้าวกันนะคะ เดี๋ยวกินกาแฟไปด้วยเนาะ นะคะ อาหารเช้าของเด็กๆวันนี้ก็จะเป็น หมูทอดนะคะข้าวเหนียวเนาะ เพราะว่าเด็กๆนะคะเขาก็จะไม่สามารถที่จะกินแกงเห็ดแกงเห็ดแกงเห็ดเหมือนเราได้นะ ตอนนี้กระทะกำลังร้อนนะคะ กลิ่นหอมออกมาแล้ว ภาพบรรยากาศยามเช้าเช้านะคะ ก็กิจวัตรประจำวันนะ ก็มาทำกับข้าวนะคะ ดูทิวทัศน์ภูเขานะ เดี๋ยวชะอมเนาะ แล้วก็มีกับข้าวแสนอร่อยไว้รอลูกนะคะ คลิปนี้สั้นๆ ก็แล้วกันนะ พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ